สวัสดีครับพี่น้องครับเชือกทองคำ Channel ครับวันนี้พาพี่พาน้องเข้ามาชม คอกควายครับเป็นฟาร์มควายแต่กับฟาร์มงัว อยู่ทางกาฬสินธุ์ครับบรรยากาศดีดีพี่น้องหมองนี้เป็นอีกฟาร์มหนึ่งที่เป็น มีพื้นที่บริหารจัดการที่ เหมาะมากๆกับการ ทำปศุสัตว์ครับโดยเฉพาะเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย กะมีเทั้งงัวเทั้งควายมื้อนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเพิ่นมีตัวใดแบ่งปันพี่น้องเฮาบ่จั่งใดกะ พี่น้องเฮาติดตามนะครับเด้อฝากซอยกดไลค์กดแชร์ซอยกด ซอยกดติดตามเชือกทองคำ Channel เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่ครับ เดี๋ยวเฮามาพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แนะนำตัวนะครับ
อ่าเที่ยงตรงฟาร์มนะครับ อยู่อำเภอเมืองครับ ตำบลขมิ้น บ้าน คำประฝาโนนชัยครับ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์เก้าห้าครับหกหกสามสามศูนย์สี่แปดครับ
นี่คือเบอร์โทรติดต่อเนาะ
ครับผม
มี Facebook บ่ครับ
อ่าเฟซบุ๊ก ช่างเที่ยงรับเหมาก่อสร้างครับ
ช่างเที่ยงรับเหมาก่อสร้าง
แมนครับ
เฮาเป็นสร้างรับเหมานำเนาะ
แม่นครับ รับสร้างบ้านครับ
รับสร้างบ้านนำ
สนใจสร้างบ้านกะติดต่อได้ครับ
ติดต่อได้คือกันเนาะ
ครับผมราคากะ
ราคากับพูดคุยต่อรอง
กันเองครับ ราคาแบบมิตรภาพเลยครับสร้างบ้าน
อืม วันนี้เฮาเลี้ยงอยู่นี่เฮามีทั้งงัวทั้งควายแม่นบ่ครับ
แม่นครับ มีทั้งงัวทั้งควายครับ
อ่าเฮาเริ่มจากอันไหนก่อนครับระหว่างงัวกับควายนี่
กะ อ่าตอนแรกเริ่มเริ่มงัวครับ
เริ่มงัวก่อน
แม่นครับ
โอ้งัวนี่เฮาเริ่มมาดนปานใดแล้วครับ
งัวนี่ผมเลี้ยงมา จะเข้าปีสี่ครับ
สี่ปีละ
แม่นครับ
อืม
แต่ควายนี่เพิ่งเพิ่งได้ปีเดียวครับ
งัวนี่เป็นงัวเลือดแบบใดครับ
ก็ช่วงช่วงแรกก็เป็นธรรมดาอยู่ครับ เลือด บ้านๆ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็พัฒนาแล้วสูงขึ้นมาจักหน่อยครับก็
ก็เริ่มเป็นเลือดสูงขึ้นมาแล้วเนาะ
ครับก็เป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ครับเป็นเลือดร้อยก็มีครับ
อ๋อ ครับผม ตอนนี้เฮามีงัวอยู่จักตัวครับอยู่ฟาร์มเฮา
ตอนนี้เหลืออยู่ เจ็ดแปดตัวครับ
เจ็ดแปดตัว
ครับ เหลือแต่ลวดเลือดสูงๆจักหน่อย
อ๋อตอนนี้เฮาคัดไว้แล้วเนาะครับ
<laughs> ครับคัดไว้แล้วครับ
บาดนี้ควายนี่เฮาเริ่มมาจักปีครับ
พันธุกรรมดี ควายบ่ครับ
ครับผม
ควายเพิ่งเพิ่งปีเพิ่งได้ปีเดียวครับ
ปีหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
หนึ่งปี เป็นไงครับเข้ากันดีบ่งัวกับควาย
อ่ากะสีมีห้านกันแน่ครับช่วง ช่วงอันกินอาหาร <laughs> ช่วงกินยา
อ๋อ แต่ว่าเฮาเลี้ยงใส่กันเลยบ่ครับ
เลี้ยงใส่กันเลยครับบ่เป็นหยังครับแต่ว่าก็ให้
โอ้นี่เพิ่นเลี้ยงใส่กันเลยนี่อืม
ก็อยู่นั่นแหละครับก็เห็นอยู่ไปกินยากินหยังน้ำกันอยู่ครับ แต่ว่า บางเทื่อก็มี
ก็สิมีฮ้าน
หวงหวงครับ มีหวงอาหารแหน่หน่อย
แต่ว่าก็ถือว่าก็บ่ถึงกับมีปัญหาอิหยังหลาย
บ่ครับบ่บ่ถึงกับทำลายกันครับ
ครับก็ยังอยู่ร่วมกันได้เลย
ครับ
โอเคครับบัดนี้ควายเฮาตอนนี้มีจักตัวครับ
ควายบ่ครับ ตอนนี้ มีอยู่แปด แปดตัวครับที่ที่เลี้ยงอยู่
ที่เลี้ยงอยู่เนาะ
ครับก็มีผู้ มีตัวผู้ผู้สามครับตัวแม่หา
ควายควายผูก็มี โอ้ อ่าเดี๋ยวเราชมควายตัวแรกเลย
ตัวนี้เป็น สาวครับท้องแรก
สาวท้องแรกบ่ครับ
ครับ
เพิ่นเป็นเสื้อสายจังไดเนาะนี่พันธุกรรมเพิ่น
อ่าเสื้อสายพันธุกรรมครับ ตัวนี้เป็น ลูก กะว่าง่ายๆกะเป็นควายบ้านครับ
ควายสายอีสานเฮาเนี่ยเนาะ
ครับ สายอีสานเท่านี้แหละควายบ้านแต่ว่าก็จะพัฒนามาจักหน่อยแล้วล่ะครับเป็นเราทรงดีครับ
อืมที่เฮาเลือกเขามาว่า ทรงดีขาวดีเนาะ เพิ่นสูงปานใดครับควายแม่นี่
ผมวัดได้ร้อยสามสิบหกครับ
ร้อยสามสิบหก นี่
ตัวนี้ผสมไอ้ ท้องไอ้เจ้าสั้นครับ
ท้องแล้วมั้งครับ
แมนครับท้องเจ็ดเดือนแล้วครับ
ท้องเจ็ดเดือนแล้วโอ้
นมนมนม
เป็นเป็นควายท้องแรกมั้งครับ
แมนครับนมจะนมจะลงแล้วครับ
อืมเจ็ดเดือน อันนี้ผสมน้ำเฮาบ่ครับเนี่ยหรือผสมมาน้ำเพิ่น
อ่าผสมเพิ่นเพิ่นผสมมาครับกับซื้อเพิ่นมา
เพิ่นผสมมามีใบมีหลอดเนาะ
แมนครับซื้อเพิ่นมาอีกเทื่อนึง
อืมนี่ครับ เป็นควายเลือด อ่าครับที่เป็นควายเราอีสานเฮาแหละเนาะ
ครับแมนครับ
นี่ครับต้นโตพี่ดึงมาอีกจักหน่อยได้บ่ผมสิเบิ่งถ่ายนำนะครับ พอดีหมู่เพิ่น
อย่ามา
โอ้คือหมู่หลายดีแท้อยู่นี่
งูหลายครับ
<laughs>
เพิ่นอยากออกกล้องน้ำคือ
อยากออกกล้องนำนี่ครับเบิ่งถ่าย อ่าเพิ่นชื่อหยังครับควายแม่นี่
อ่า บ่บ่ได้ท่านได้ตั้งชื่อเพิ่นอยู่ครับ
โอ้บ่ได้ตั้งชื่อเนาะ
ครับ
บาดนี้ อ่า พี่คิดว่าสิเปิดบ่ครับนี่
ตัวนี้เปิดอยู่ครับ
เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้แปดสิบห้าครับแม่นี่
แปดหมื่นห้าเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ราคาเปิดแม่นบ่
แม่นครับกับต่อรองได้อยู่ครับหน้าคอกกะลดได้ลดกันได้
ราคา ต่อรองได้ อืมนะครับแปดหมื่นห้ามีตำหนิบ่ครับ
ประกันตำนี้ครับตัวนี้
บ่มีหยังเนาะตำหนิ
บ่มีหยังครับประกันตำนี้ทุกอย่าง
แล้วก็ประกันท้องแม่นบ่ครับ
ประกันท้องครับ
ประกันท้องแปดหมื่นห้า ท้องเจ้าสั้น
แม่นครับเจ็ดเดือนแล้วรอกินน้องได้เลย
โอ้ รอกินน้องได้เลยเบิ่งครับพี่น้อง
ครับผม
ให้เบิ่ง โอ้ราคาก็ถือว่าพอฟังอยู่นะครับควายทองแล้วพร้อมทองพอดีพร้อมนะครับเจ้าสั้น แล้วเพิ่นก็ประกันตำหนิ ฝนก็กำลังมาบาด
ผลก็มาพอดีครับ
เอาบาดถ้าเอาเร็วๆจังหน่อยครับ
ครับ
พี่น้องผู้สนใจก็จังโทรหาเพิ่นบาดนี้
ตัวนี้ตัวผู้กับเปิดครับ
ผู้นี่เปิดเนาะ
ครับสูงร้อยสูงร้อย
ผู้นี่ ลูกไผ
ร้อยสี่สิบสาม
ลูกไผครับ
เป็นลูกกึ่งสยามครับ
ลูกกึ่งสยามหรือว่ากึ่งไอ้แพร่ว่าฟาร์มเนี่ยเนาะเสียบอยเนี่ยเนาะ
แมนครับ แมนครับแมน แมนครับ
อายุหลายปานใดครับ
ตัวนี้ สองปีกว่าครับ
สองปีกว่า
ครับฟันยัง
ความ ความสูงครับ
ยังเป็นฟันยังเป็นฟันน้ำนมอยู่ครับ
ความสูง
ร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสามเอาราคาเปิดครับพี่
ตัวนี้เปิดแปดสิบครับ
แปดหมื่นแม่นบ่
แมนครับ
ราคาเปิดต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
อืม
ส่งฟรีสองร้อยกิโล
บ่มีตำหนิเนาะ
ผมมีตำนี้ครับสวยรอขาดน้ำเลี้ยง
หนังหล่อ
อยู่
ใครใครดีอยู่แต่ว่าน้ำเลี้ยงเฮาสิมันเลี้ยงหลายโตเนาะอยู่นี่เนาะ
ใครดีครับ ครับธรรมชาติ
เดี๋ยวเบิ่งหน้านะครับ
หากะรอครับ
ตอนหน้าถือว่าใส่ได้นะครับ
ครับ
หน้ากะโหลกบานใหญ่กับบานใหญ่
เอกลักษณ์ชัดเจน
อืมบานนี่ครับพี่น้องฝนมา
ผลมาแล้วครับ
เอาฝนมาแล้ว
อุปสรรคก็คือฝนแหละครับตอนนี้
เอาเป็นว่าอยู่นี่เขามีควายหลายตัวเนาะ
ครับหลายตัวเขามาแวะมาชมได้ครับแม่ทองแม่
หามีโอกาสจะมาแวะมาชมนะครับเด้อพี่น้องเบอร์โทรมีใต้คลิปครับควายเพิ่นหลายตัวครับพี่ครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ